กับทุกหน่วยงานนะคะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนราชการมันครบทุกหน่วยงานเนี่ยจะเยอะ ขอนำเรื่องไป
ที่จะร่วมงานกันทุกท่าน
หน้าสำนักงานจังหวัดกาญ
บุญนะครับเป็นหนุ่มเมืองมะขามหวานครับทุกท่านนะครับ ของผมนี่ถือว่าจะเป็น
เนื่องในวันนวมินทร
จังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการสุรศักดิ์จันชุม อุตสาหกรรมจังหวัด
ในวันนี้ทุกท่านนะคะนครปฐมนะคะยินดีที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ผู้แทนราษฎรกาญจนบุรีเขต 4ธนันผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ขอต้อนรับนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ
หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์
ช่วยประชาสัมพันธ์ให้เข้าไปใน กลุ่มชมรม
การคณะกรรมการติดตาม เร่งรัด เรียนท่านรองผู้ว่าในระดับดีเลิศค่ะ ลำดับ เป็นไปตาม point นะคะ ซึ่งแต่ละหน่วยงานก็จะมีผลการเบิกจ่ายมากกว่า
นายปรมัตถ์พงษ์พลเยี่ยมพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี2อำเภอคืออำเภอทองผาภูมิเป็นผู้ผลิต ผัก